จ๊ะเอ๋
ว้าย นี่คาเซคุงอย่าแกล้งกันแบบนี้สิ ถ้ากล้องฉันตกไปอ่ะพ่อฉันต้องว่าฉันแน่ๆเลย
อ้าวถ้ากล้องตกก็ซื้อใหม่สิ
ไม่ได้หรอกกล้องตัวนี้พ่อฉันน่ะซื้อมาให้เป็นของขวัญน่ะ
เดี๋ยวนะ แต่มันยังไม่ถึงวันเกิดเธอเลยนี่
ไม่รู้สิอยู่ๆพ่อฉันก็ซื้อมาให้
เน่สองคนนั้นน่ะมัวทำอะไรกันอยู่เร็วๆฉันหิวข้าวแล้วเนี่ยเร็วๆอย่าเพิ่งจีบกัน
เฮ้ยเร็วเข้าฉันหิวข้าวแล้วเนี่ยพวกนายนี่นะ
เออเออเออเดี๋ยวฉันไปป่ะมิสกิ เร็วๆมิสกิ ไปกันได้แล้ว
มิซึกิหยุดถ่ายก่อนได้ไหมอ่ะตั้งแต่ได้กล้องมาเธอไม่ยอมหยุดถ่ายเลยนะ อืมได้ได้ได้ ถ้าเธออยากจะถ่ายพวกเราจริงๆอ่ะถ่ายทีเดียวตอนพวกเราเรียนจบดีกว่าไหม อืมเอาอย่างนั้นเหรอ ฮะ หมอนั่นชื่อว่าเทรุคุง
ฮะฮะอะไรวะ
เพิ่งย้ายมาไม่นาน เก่งกีฬาหน้าตาดี เขาเหมาะกับเธอดีนะมิซึกิ
เออไม่มองหรอก
เจอกันที่ห้องเรียน
จำได้ปะจำได้ปะจำอะไรวะ
จำนั้นได้ไหม
จำอะไรล่ะ
จำได้ไหม
อะไรจำไม่ได้
โอ้จำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้เหรอ จำไม่ได้เหรอ
เอ้ยนี่โอเวอร์อีฮะบอกให้สองคนนั้นเงียบๆกันหน่อยได้ไหมอ่ะคนอื่นเขาเรียกกันอยู่
มิสกิจ้าเงียบหน่อยคนอื่นเขาเรียนอยู่จ้า
ฮะ
เงียบๆหน่อยนะจ้า
เออโอเคค่ะ
โอ้ย จะเรียนจบแล้วแท้ๆน่าเสียดายจริงๆ
หืม นี่คาเซคุง
มีอะไรเหรอมิสกิ
คำว่าเสียดายที่อาจารย์พูดในห้องเนี่ยมันหมายถึงว่าอะไรเหรอ
เอิม โทษทีนะตอนนั้นฉันไม่ได้ฟังอาจารย์พูดน่ะฉันมัวคุยกับไอ้โฮชิอยู่อะแต่ฉันว่าอาจารย์น่าจะหมายถึงเสียใจที่ไม่ได้เจอพวกเราอีกแล้วมั้ง
อ๋ออย่างนี้นี่เองขอโทษที่ถามอะไรแปลกๆนะ
ป่ะไปกันได้แล้วพวกนั้นรอเราอยู่ เมื่อไหร่จะมากันวะสองคนนั้นนะ อ้าย มายังวะ อ้าวมาสักทีในที่สุดโอ้โห ปามิสกิไปเล่นกัน ฉันมาแล้ว อ้าวมิสกิไม่มาเล่นเหรอ
ฉันไม่เล่นหรอกพวกเธอเล่นกันไปเลย
อ่ะโฮชินายเปิดก่อนคนแรกเลย
มาดิมาดิ
มาแล้วจะท้าฉันเหรอ
จะท้าฉันเหรอที่ไหนกันเชียววะ
จะท้าฉันเหรอ
ที่ไหนกันเชียววะ
ฮึบฮึบฮึบ
ยังไงยังไงยังไงเอาจำแล้วจำเอาแย่ละ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย crossover crossover
อะไรอะไรไม่ได้
เฮ้ย
crossover
ผลหรอกไม่ได้ผลหรอก
ส่งมาให้ฉันสิส่งมาให้ฉัน
อะไรอะไรไปไหนล่ะไปไหนล่ะไปไหนล่ะเอามานี่
ไม่ไม่ฉัน
เอาดิ
เอามานี่
มาดิ
ฮึบ rebound เอาไม่ลง
เอาให้
ไม่ให้เว้ย ไม่ให้เว้ยเอามา
ให้
เอาไม่ฉัน
กินได้ขนาดนั้นเองฮึบ
ปิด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  ปิดไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ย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 
นี่อ่านอะไรอยู่เหรอ ว้าย ขอโทษนะที่ทำให้ตกใจนะ ว่าแต่เธอชื่อเทโรคุงใช่ไหม
ใช่ มีอะไรหรือเปล่า บริษัทของพ่อฉันล้มละลาย เขาเลยส่งฉันมาอยู่ที่นี่
โหเสียใจด้วยนะ
แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะ คนที่นี่ก็ดู friendly กันดี ไม่เหมือนที่นั่น ที่คอยจะเสแสร้งเพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง
ขอโทษที่ถามนะ แต่ทำไมเธอถึงไม่มีเพื่อนเหรอ
ฉันเข้าสังคมไม่เก่งนะ
งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ
ฉันมาก่อน
ว้าย เดี๋ยวเธอ
เป็นไรไปเจอภาพบาดตามาเหรอ แต่ยังไงนะก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีแหละ ทำใจซะเถอะ
อ่ะนี่เรามาสระว่ายน้ำกันทำไมเหรอวะ
ไปแล้วเว้ย
ว้าย
ฮึบ
ว้าย
นี่พิสกิ ลงมาเล่นด้วยกันสิ
ไม่หรอกฉันไม่เล่น
โอ้ไม่เอาหน้า ครั้งก่อนเธอก็บิดบาสพวกเราไปแล้วอ่ะ ครั้งนี้มาเล่นหน่อยเถอะ เอาเถอะหน้า โดนมาเลย
นี่มิซึกิ เธอไม่ได้ชอบคาเซคุงใช่ไหม อ่ะใช่ เออฉันเห็นเขาเป็นแค่เพื่อน ทำไมเธอถึงถามอย่างนั้นเหรอ เฮ้อย่าบอกนะว่า คิซึนะชอบคาเซคุงเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละ ฉันแค่ไม่อยากให้เธอยึดติดนะ ยึดติดเหรอ เออไม่มีอะไรหรอก
เธอนี่เก่งเนาะ หายเศร้าเร็วดีนะ
อืหายเศร้าเนี่ยมันหมายถึงว่าอะไรเหรอ
เออไม่มีอะไรหรอก
ทำไมเดี๋ยวนี้มีแต่คนทำตัวแปลกๆใส่ฉันเนี่ยฮะ ตั้งแต่กลุ่มเพื่อนฉันละ อยู่ๆก็พูดอะไรแปลกๆออกมาก็ไม่รู้และอย่างนายก็มาพูดว่าฉันหายเศร้าอะไรฉันก็ไม่เข้าใจที่นายพูดเลย
เดี๋ยวนะ เธอบอกว่ากลุ่มเพื่อน เธอเหรอ
ก็กลุ่มเพื่อนฉันสี่คนไง
แต่พวกเขา ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ อะอะไรนะ ไม่จริงอ่ะเธอก็เห็นฉันอยู่กับพวกเขาตลอดเวลา ใช่ไหม
ฉันเห็นเธออยู่คนเดียวตลอดนะมิสกิ นี่มิสกิ มิสกิ
ไม่จริงนะ ไม่จริง
มิสกิ เธออยู่ไหนล่ะมิสกิ มิสกิฮะ มิสกิ นี่มิสกิ เป็นไงบ้าง เธอได้ยินฉันไหมมิสกิ นี่มิสกิ
ในวันที่เราเรียนจบ พระอาทิตย์จะสวยแบบนี้หรือเปล่านะ
แฮ่
ว้ายเทรุคุงไม่เอาสิไม่แกล้งกันแบบนี้สิ
โอ้โหฉันขอโทษฉันขอโทษนะ
เฮ้ยช่างเถอะมาถ่ายรูปกัน
อ่ะเรียบร้อย นี่มิสกิ
มีอะไรเหรอเทรุคุง
เธอว่าพวกเขาจะมาถ่ายรูปกับพวกเราไหม
ต้องมาแน่ๆสิ เพราะว่าพวกเขาสัญญากับฉันไว้แล้ว
นี่มิสกิ